สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปแบบคิดว่าจะไม่นานเท่าไหร่เนาะเป็นคลิปแกะกล่องนะคะ พอดีว่าวันนี้ก็ได้รับ พัสดุเนาะ เดี๋ยวจะมาแกะกันนะคะตัดเลยเนาะ ก็จริงๆอันนี้ก็เป็น แบรนด์ ที่ยังไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะเปิดดูพร้อมกันเลยนะคะว่าคืออะไร นี่ที่เขาแพ็คมาให้เนาะก็เป็นอย่างนี้นะคะ คือเป็น Chanel ชิ้นแรก ของตัวเองนะคะจริงๆก็ ไม่เคยคิดที่จะ เอาแบรนด์นี้เนาะเพราะว่ารู้สึกว่าราคาเขาสูงมาก แพงค่ะแล้วยิ่งราคาก็แพงขึ้นทุกปีทุกปีแต่อันนี้คือมันเป็นชิ้นเล็กๆก็เลยคิดว่า น่าจะพอซื้อไหวนะคะมาแกะกันเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ซื้อใหม่นะคะอันนี้เป็นซื้อมือสองเนาะ ซื้อใหม่ก็หายากค่ะ ดูอันนี้คงไม่ต้องแกะเนาะอาจจะเสียเวลาในนี้เป็นอุปกรณ์แต่ของจริงคืออยู่ในนี้เนาะ ก็ค่อนข้างตื่นเต้นนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่เคยมีมาก่อน นะข้างในนะคะจะเป็น อันนี้เป็นถุงผ้าแล้วก็เป็นพวก อุปกรณ์ต่างๆมาดูกันว่ามันคืออะไรนะคะ นี่นะคะสวยไหมเอ่ย ขอดูก่อนนะคะพอดีไม่เคย ขอเช็คความเรียบร้อยเนาะมันเป็นเขาเรียกว่า Zippy Coin Purse อะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่มี ช่องด้านหลังด้วย เป็นอะไหล่ทองนะคะเป็นหนังคาเวียร์เนาะ ดูข้างในนะคะ ก็จะมีช่องประมาณนี้แล้วนี่ก็เป็น เขาเรียกว่า ใบอันนี้เนาะ โอเค ทีนี้การใช้งานอะไรต่างๆเป็นยังไงก็เดี๋ยวคงจะต้องมา ไปลองใช้ดูก่อนแล้วกันนะคะแล้วค่อยมารีวิวให้ดูอีกทีเนาะ คิดว่าจะเอามาใส่เป็นการ์ดนะคะบางคนก็เอาไปใส่เป็นกระเป๋าตังค์ ใส่ตังค์พับครึ่งหรือพับสองสามทบอะไรเงี้ยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงคิดว่าคงจะพอแค่นี้ก่อน นะคะบ๊ายบายค่ะนี่ค่ะ